ดูดวงชาวราศีเมถุน ยักษ์คนรักเก่าร้องโห ดวงคุณทำไมหนักแบบนี้เนี่ย ไปทำอะไรมานะครับคนรักเก่าคอยตามติดยักษ์คอยช่วยปกปักคุ้มครองรักษาครับผมคุณสัญญากับเขาว่าจะลงมาเกิดนะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาก็คอยเข้ามาช่วยปกปักคุ้มครองรักษา แต่ทำไมดวงคุณถึงหนักแบบนี้ดวงชะตาของคุณตกตำแหน่ง จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จก็แปลว่าอดทนอดกลั้นมามาก เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวพยายามมาเต็มที่ประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีแต่ต่อแต่นี้ไปคุณไม่ต้องกลัวแล้วเพราะยักษ์ตามช่วยเหลืออยู่ในโชคชะตายังส่งมอบถ้วยทองนะครับยักษ์ยังส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถึงแม้คุณจะรู้สึกนะครับเบื่อหน่ายเศร้าหมองหรือโดนกลั่นแกล้ง ท่านจะต้องอดทนอดกลั้นเป็นมากเป็นพิเศษเพราะว่ามีดดาบปักตรงกลางใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานโอ้โห ยักษ์ยังร้องโอ้โห ดวงอะไรของคุณเนี่ย แต่ต่อแต่นี้ไปคุณมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจเขาเรียกว่าดาบสองไขว้ คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลนะผม The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมโชคชะตาของท่านก็ลองคิดดู The Sun มันเกิดขึ้นก็แปลว่าดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนแสงสว่างส่องแสงลงมาเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาจะเปิดนั้นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายแต่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่จะช่วยน้องเองนะครับท่านยักษ์จะช่วย ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองท่านจะเห็นแสงสว่าง ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีได้รับถ้วยทองเหรียญทองมันเกิดขึ้นก็แปลว่าทรัพย์สินเงินทองจะเริ่มมีขึ้น เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์นะครับผมจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับผมแต่ไม่ใช่มาทันทีนะต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ เวลาของสวรรค์กับเวลาโลกมนุษย์มันไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นตั้งมั่นเอาจริงเอาจังสร้างบุญสร้างกุศลอย่างเดียวถึงเวลาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ นะผมรับฟังนะครับดูดวงของชาวราศีเมถุน
ชาวราศีเมถุนในเดือนนี้จะเผชิญกับความท้าทาย และโอกาสที่มาพร้อมกันเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทน และความพยายามอย่างมาก แต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นกันดวงดาวบ่งชี้ว่า คุณจะต้องเผชิญกับความวุ่นวาย และความกดดันในหลายด้านของชีวิตแต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวและความฉลาดของชาวราศีเมถุน คุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ ด้านการงาน ความท้าทายและโอกาส ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับความวุ่นวาย ในที่ทำงานอย่างมากงานหลายอย่างจะถาโถมเข้ามาพร้อมกันทำให้คุณรู้สึกหัวหมุน และอาจเกิดความเครียดได้ 1. คุณจะต้องรับมือกับงานที่มีความเร่งด่วน และมีความสำคัญสูง ซึ่งอาจทำให้คุณต้องทำงานล่วงเวลาหรือนำงานกลับไปทำที่บ้าน อย่างไรก็ตามความท้าทายนี้ก็มาพร้อมกับโอกาสที่จะแสดงความสามารถของคุณ หากคุณสามารถจัดการกับงานที่หนักหน่วงนี้ ได้ดีคุณจะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญมากขึ้นในอนาคต 2. ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ในช่วงนี้คุณอาจต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเป็นพิเศษ เนื่องจากความเครียด และความกดดัน จากงานอาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดได้ง่าย 1. พยายามสื่อสารอย่างชัดเจน และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือการแสดงอารมณ์ที่รุนแรง คำแนะนำสำหรับการทำงาน 1. จัดลำดับความสำคัญของงาน แยกแยะงานที่เร่งด่วนและสำคัญออกจากงานที่สามารถเลื่อนทำได้ 2. วางแผนการทำงานอย่างรอบคอบ จัดตารางเวลาให้ชัดเจน และพยายามทำตามแผนที่วางไว้ 3. ขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชา 4. พักผ่อนให้เพียงพอ แม้จะมีงานมาก แต่ต้องไม่ลืมดูแลสุขภาพของตัวเอง ด้านการเงิน ความท้าทายทางการเงิน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะเผชิญกับความท้าทายทางการเงินอย่างมาก คุณอาจพบว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในขณะที่รายรับอาจไม่เพียงพอ 1. มีแนวโน้มที่จะเกิดค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ โดยไม่คาดคิดเช่นค่าซ่อมแซมสิ่งของราคาแพงหรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอื่นๆ การบริหารจัดการการเงิน ในสถานการณ์เช่นนี้การวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญมากคุณจำเป็นต้องทบทวนรายรับรายจ่ายของตัวเองอย่างละเอียด และหาวิธีลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น 1. พยายามสร้างเงินสำรองฉุกเฉินไว้สำหรับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด โอกาสทางการเงิน แม้จะมีความท้าทายแต่ดวงการเงินของชาวราศีเมถุนในปี 2567 โดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสที่จะได้รับรายได้เพิ่มเติมจากโบนัสรางวัลจากการทำงานหรือรายได้พิเศษ จากงานอดิเรก 4. ดังนั้นหากคุณสามารถบริหารจัดการเงินได้ดีในช่วงที่ยากลำบากนี้ คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้และมีโอกาสสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว คำแนะนำสำหรับการเงิน 1. ทำบัญชีรายรับรายจ่าย จดบันทึกทุกรายการเพื่อให้เห็นภาพรวมทางการเงินชัดเจน 2. ตั้งงบประมาณที่เข้มงวด กำหนดวงเงินสำหรับค่าใช้จ่ายแต่ละประเภทและพยายามไม่ใช้เกิน 3. หารายได้เสริม พิจารณาหางานพาร์ทไทม์หรือใช้ทักษะพิเศษของคุณในการสร้างรายได้เพิ่ม 4. ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น พิจารณาตัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยออกไปชั่วคราว 5. วางแผนการออม แม้จะเป็นช่วงที่ยากลำบากแต่พยายามเก็บออมเงินไว้บ้างแม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อย ด้านการเรียนสำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ก็มีโอกาสที่ดีเช่นกันคุณอาจรู้สึกว่ามีงานและการบ้านมากมายที่ต้องทำให้เสร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นช่วงใกล้สอบปลายภาค ความท้าทายในการเรียน คุณอาจพบว่าตัวเองมีความกดดันในการเรียนมากขึ้นเนื่องจากมีงานหลายอย่างที่ต้องทำพร้อมกัน 1. อาจมีการสอบการส่งรายงานหรือการนำเสนอผลงานที่สำคัญในเดือนนี้ ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกเครียดและวิตกกังวล โอกาสในการพัฒนาตนเอง แม้จะมีความท้าทายแต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะการจัดการเวลาและการทำงานภายใต้ความกดดันของคุณหากคุณสามารถจัดการกับภาระงานทั้งหมดได้อย่างมีประสิทธิภาพคุณจะได้รับผลการเรียนที่ดีและความภาคภูมิใจในตัวเอง คำแนะนำสำหรับการเรียน 1. วางแผนการเรียนอย่างเป็นระบบ จัดตารางเวลาสำหรับการทำงานแต่ละชิ้นและการทบทวนบทเรียน 2. แบ่งงานใหญ่เป็นงานย่อย ทำให้งานที่ดูหนักหน่วงกลายเป็นงานที่จัดการได้ง่ายขึ้น 3. หาเพื่อนเรียนกลุ่ม การแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนจะช่วยให้เข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น 4. ใช้เทคนิคการเรียนที่เหมาะกับตัวเอง เช่นการทำสรุปการใช้แผนผังความคิดหรือการสอนคนอื่น 5. พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าลืมว่าการพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมถุนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งความท้าทายและโอกาสที่ดี แนวโน้มยอดขาย ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้คุณอาจพบว่าลูกค้ามีกำลังซื้อลดลง หรือมีการแข่งขันที่สูงขึ้นในตลาด 4. อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนมีแนวโน้มที่ยอดขายจะปรับตัวดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณสามารถปรับกลยุทธ์การขายให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ อาจมีความท้าทายบ้างแต่ก็ยังคงมีแนวโน้มที่ดีโดยรวม 1. 7 คุณและคู่รักอาจมีเวลาให้กันน้อยลงเนื่องจากต่างฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทำให้ความสัมพันธ์ดูจืดจางลงไปบ้าง 5. อย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้พูดคุย และวางแผนอนาคตร่วมกัน 9. คู่รักที่ยังไม่ได้แต่งงาน อาจมีการตกลงปลงใจเรื่องอนาคตร่วมกันในช่วงนี้ส่วนคู่ที่แต่งงานแล้ว ก็จะมีความสุขดีมันเติมความหวานให้กันอยู่เสมอ 5. แม้จะมีช่วงที่รู้สึกอึดอัด หรือถูกบีบบังคับบ้างแต่ถ้าทั้งคู่พยายามปรับตัวเข้าหากันให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันและสื่อสารกันอย่างเปิดใจก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น 5. 8. ควรหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันให้มากขึ้น เพื่อสร้างความใกล้ชิด และเติมความหวานให้กับความสัมพันธ์ 7. 8. การแสดงความรักและความเข้าใจต่อกันจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นให้พยายามแก้ไขด้วยความใจเย็นและเข้าอกเข้าใจกัน 1 ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีเมถุนที่โสดเดือนนี้อาจยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ คุณอาจรู้สึกพอใจกับการใช้ชีวิตโสด และต้องการเวลาส่วนตัวมากกว่าการมองหาคู่ครองอย่างไรก็ตาม ด้วยเสน่ห์ที่มีอยู่คุณอาจมีคนเข้ามาทำความรู้จักหรือสนใจคุณอยู่บ้าง แม้จะมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ แต่คุณอาจยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ หรือพัฒนาความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งในตอนนี้คุณอาจต้องการเวลาในการเคลียร์ปัญหาชีวิตส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อน หรืออาจยังเข็ดหลาบจากความสัมพันธ์ในอดีต หากมีคนที่คุณสนใจหรือกำลังคุยกันอยู่ให้ค่อยๆทำความรู้จักกันไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อน 5-10 ลองหาโอกาสพบปะพูดคุยกันให้มากขึ้น เพื่อทำความเข้าใจกันให้ลึกซึ้งอย่างไรก็ตามยังคงต้องระมัดระวังในการเปิดใจและอย่าด่วน ตัดสินใจอะไรในตอนนี้ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับพลังงานบวกในเรื่องความรักมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีคนเข้ามาจีบแต่ก็ยังควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ลึกซึ้งขึ้น โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการทบทวนตัวเอง และเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับการอยู่คนเดียวใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเองและทำในสิ่งที่รักเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมความรักที่แท้จริง ก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณเอง